Nintendo เตรียมปล่อยแอป 18+ บน Nintendo Switch เฉพาะโซนญี่ปุ่น ไม่ใช่ 18 บวกแบบนั้น เรื่องของเรื่องคือแอป 18+ ที่ Nintendo จะเปิดตัวเฉพาะในโซนญี่ปุ่นมีชื่อว่า Nintendo 64 ไว้ใช้สำหรับเล่นเกมสมัยเครื่อง Nintendo 64 หรือก็คือเกมเมื่อ 27 ปีที่แล้วบน Nintendo Switch ซึ่งเฉพาะในโซนญี่ปุ่นเท่านั้นที่จะมีการแยกแอป Nintendo 64 ออกเป็น 2 เวอร์ชันคือเวอร์ชันปกติและเวอร์ชัน18 บวก เพื่อรองรับเกมที่ถูกหน่วยงานจัดเรตติ้งในญี่ปุ่นจัดให้เป็นเรท C หรือสำหรับผู้เล่นที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป โดยตอนนี้จะมี 2 เกมที่ลงใน Nintendo 64 เวอร์ชัน18 บวก ได้แก่ GoldenEye 007 และ Jet Force Gemini จริงๆ 2 เกมนี้ถูกจัดให้อยู่ในเรท T หรือ Teen ก็คือสำหรับผู้เล่นอายุ 13 ปีขึ้นไป แต่ที่ญี่ปุ่นจะมีการให้เรตติ้งที่ค่อนข้างเข้มงวดกว่า ทำให้ 2 เกมนี้ถูกจัดเรทเป็น 18 บวกในญี่ปุ่น หรือถ้าเกิดจะยกตัวอย่างเกมอื่นๆ ก็อย่างเช่น Overwatch ที่เกือบทุกประเทศเรตติ้งจะสำหรับอายุ 12 ปีขึ้นไป ในขณะที่ญี่ปุ่นจะกลายเป็นเหมาะสำหรับอายุ 15 ปีขึ้นไปนั่นเอง